เรากำลังจะเดินทางอีกประมาณกิโลกว่าๆนะ จาก Lotus Go Fresh ตรงนี้ โลตัสตรงนี้นะ เดินตรงไปประมาณกิโลกว่าๆจะไป Reverkwai bridge resort หน้าตาเป็นยังไง ในรูปสวยงามมากตัวจริงจะเป็นยังไง เดี๋ยวจะเดินดูดชานมจากฉันและเธอนี่ค่ะ ดูดเย็นๆไข่มุกไปเดินไปเรื่อยๆ เพื่อจะเห็นบรรยากาศถนนเวียดนามญี่ปุ่นไปเรื่อยๆว่าถนนเส้นนี้มันจะเป็นชื่อถนนเกี่ยวกับประเทศนะ ถนนโปรตุเกสถนนมาเลเซียเป็นยังไงก่อนจะถึงโรงแรมหรูหราไฮโซ เราจะได้เห็นบรรยากาศที่นี่ซึ่งหาดูชมยากมากเลยนะฮะ แล้วก็สะพานข้ามแม่น้ำแควหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะไปถ่ายกันตอนเย็นๆ แต่เราเช็คอินให้ได้ก่อนกำลังตามหา Reverkwai bridge resort ที่สวยที่สุดทุกคนไปทุกคน แต่ก่อนอื่นนะครับ นี่คือชานมนะฮะ เธอกับฉัน ฉันกับเธอนะฮะ ดูดไปชมวิวไปก่อนจะถึง Reverkwai Resort นะฮะ Reverkwai bridge resort ทุกคนไป ไปกันทุกคน อืมไข่มุกเลิศมากเลยทุกคนชานมเจ้านี้ฉันและเธอนะฮะ เดินไปเรื่อยๆทุกคนกิโลกว่าๆเองทุกคน บางคนบอกว่า จริงๆไม่อยากเอามาพูดเลยฮะเขาบอกว่าทำไมทำคลิป ช่องไม่ปรับอย่างนั้นอย่างนี้ ก็เลยด่าไปฮะ เสือกก็ช่องของเราอะเราทำให้เป็นแนวสไตล์ของเราถูกไหมฮะฉะนั้นอย่าไปแนะนำอะไรที่มันไม่มีมารยาทนะฮะช่องของเราถูกไหมฮะ เราจะถ่ายทำแบบไหนจะพูดแบบไหน ก็ต้องเข้าใจอะนะฮะอย่าดูถูกช่องเล็กๆแต่มีโฆษณาเข้าตั้ง สามสี่สิบ ตัวแล้วนะ จะบอกให้ด้วยสไตล์ของเรา แต่บางคนเขาจะไปติดอยู่กับภาพที่แบบ จะต้องตัดต่ออลังการเหมือนช่องอื่นๆนะฮะมันก็ไปดูช่องอื่นเท่านั้นเอง ถูกไหมทุกคนช่องของใครของมันเราต้องไปเหมือนเขาได้ยังไงถูกไหมจะไปดูสารคดีท่องเที่ยวที่อื่น ช่องอื่นก็เชิญเลยฮะที่นี่ไม่ใช่สารคดีท่องเที่ยวฮะเป็นช่องชิวๆสบายๆบอกต่อว่าสิ่งไหนดีโรงแรมไหนดี ร้านอาหารไหนดี ใช่ไหมฮะวัดไหนดี ถนนคนเดินบรรยากาศเอามาฝากเพื่อความคิดถึงกัน บอกต่อสิ่งดีๆ น้ำใจไมตรีให้กันนะฮะนี่ฮะทุกคนบรรยากาศเลิศไหมเห็นไหมฮะบรรยากาศแบบนี้จะมีที่เดียวก็คือที่นี่นะฮะแถวๆบริเวณข้ามแม่น้ำแควสะพานข้ามแม่น้ำแคว เห็นไหมเมื่อกี้ถนนอัฟกานิสถานนี่เอาถนนสิงคโปร์ ก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ ระหว่างทางเราก็เจอ นี่ฮะ ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ตรงนี้นะฮะเป็นถนนอินเดียฮะทุกคน นมัสการสาธุ นี่ฮะเป็นศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ใกล้ถึงแล้วฮะอีกสามร้อยเมตรก็จะถึงโรงแรม Reverkwai Bridge Resort เราพูดผิดว่าเป็นเอ่อ River Kwai Lodge ใช่ไหมเมื่อกี้ ต้องเป็น Bridge Resort นะฮะ ใกล้ถึงแล้วทุกคน บรรยากาศสวยงามนะฮะ ไปถึงแล้วทุกคนเดินเดินแล้วถึงเลย นี่ Reverkwai Bridge Resort โซนหนึ่งสองประมาณนี้โอ้ยังนึกว่ายังไม่ถึงเดินเดินแล้วถึงทันทีเลยทุกคนจ๋า เดี๋ยวเราเข้าไปเช็คอินกันนะครับ ถึงแล้ว The Reverkwai Bridge Resort นะฮะนี่ฮะ บรรยากาศนะครับ จะมีโซนหนึ่งสองทุกคน เดี๋ยวเข้าไปดูกันนะทุกคนนะ ถึงแล้วสวยมากเดี๋ยวเราค่อยสำรวจความสวยงามกันเนาะเช็คอินก่อนทุกคน นี่ฮะ อลังการงานสร้าง ถึงแล้ว นะครับโอเคเนาะเดี๋ยวเราเช็คอินกันจะได้ตั้งหลักชาร์จแบตลบ memory แล้วก็ได้ถ่ายคลิปถ่ายอะไรไว้ทยอยลงให้ชาวโลกรู้ว่าสะพานข้ามแม่น้ำแควมีรีสอร์ทเลิศหรูรีสอร์ทโรงแรมใหญ่โตสวยงามแบบนี้ Reverkwai Bridge Resort นะฮะดูสีร่มรื่นมากเลยทุกคน เนี่ยฮะทุกคนบรรยากาศ นี่ ด้านในกำลังเช็คอินนะฮะทุกคน เลิศนะ อี พี หนึ่งก่อนเนาะ ใครสนใจ